ผมเพิ่งมารู้ว่าเชียงรายก็มี OMAKASE เรามาดูว่าที่ร้านเขาเนี่ยเขามีเมนูอะไรบ้าง gokanagokanaose โต คุณต้องไปประกวดเชฟทองคำที่อเมริกาแล้วครับ เดี๋ยวผมส่งไปประกวดที่นั่นนะครับ ก้อนทรัฟเฟิลก้อนนี้เนี่ย 20,000 บาท แต่เขาเห็นผมปุ๊บเขารู้สายตาผมปุ๊บเขาบอกว่าคนคนนี้คือคนคนนี้ คุณทำแบบนี้เนี่ย คุณคิดว่าคุณทำถูกต้องหรือเปล่า ยอดทุกคนวันนี้คุณหมอสุนิลกลับมาบ้านตัวเองกลับมาถิ่นที่คุณหมอสุนิลเกิด คุณเชื่อไหมครับ ผมไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่นที่จังหวัดเชียงราย เพราะว่าผมถ้าผมมานี่นะ ผมจะต้องไปกินน้ำพริกตาแดง น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่องคราวนี้ผมกิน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 แล้วมันเสร็จปุ๊บผมเพิ่งมารู้ว่าเชียงรายก็มี OMAKASE ไหนๆเรามาเชียงรายแล้วเรามาเที่ยวเชียงรายแล้ว เรามาดูว่าที่ร้านเขาเนี่ยเขามีเมนูอะไรบ้าง gokanagokanaose อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลเสร็จปุ๊บเดินปุ๊บคุณช้อปปิ้งเซ็นทรัลระเบิดเถิดเทิงเลยนะซื้อของที่คุณชอบทั้งหมดเนี่ยคุณต้องเอามาให้คุณหมอสุนิลเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็แวะมาทานข้าวที่ OMAKASE เขามีทั้งหมดวันหนึ่งประมาณ4 รอบที่เหลือคุณหมอสุนิลเขาไม่รู้หรอกว่ารอบอะไรอะไรยังไงตอนนี้คุณหมอสุนิลพูดมากไปแล้วน้ำลายคุณหมอสุนิลไหลหยดไปหมดแล้วอยากจะกินซอสวาซาบิจิ้ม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  จิ้มเอาเลยไปกันเยี่ยม ตอนนี้เราอยู่กับเชฟสองท่านนะครับเชฟชื่ออะไรครับ
เชฟสันครับ
ครับเชฟอะไรครับ
สวัสดีครับเชฟโต้งครับผม
เชฟโต้งครับ
ครับผม
คำว่า gokanagokanaomakase แปลว่าอะไรครับ
เพื่อนหรูที่เรียบง่ายครับ
ความเรียบหรูที่เรียบง่ายหรูหราที่เรียบง่ายก็เหมือนคุณหมอสุนิลเลยสิ
ครับครับครับ
ถูกต้องเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับอันนี้ก็ต้อง มาใส่
ขอเริ่มก็ขออนุญาต ชงเครื่องดื่มสักครู่นะครับ
โอ้ยเชฟมันเขย่าจังเขย่าจังผมว่าเชฟคนนี้คงอันนั้นน่ะเก่งมากเลยนะเดี๋ยวลองดูนะครับ ทุกคนนะครับอันนี้เป็นเครื่องดื่มแบบไม่มีแอลกอฮอล์เด็กๆทุกคนนะครับคุณสามารถดื่มในแก้วนี้ได้ถ้าคุณมาที่โอกานา อันนี้อะไรเอ่ยครับเชฟ
ตัวนี้เป็นสาหร่ายโมโซกุครับดองในน้ำส้มญี่ปุ่นตัวมะเขือเทศก็เป็นมะเขือเทศดิบ
เป็นมะเขือเทศเหรอฮะ
ใช่ครับมะเขือเทศดิบ
ปกติคุณหมอสุนิลจะไม่กินมะเขือเทศนะครับแต่วันนี้คุณหมอสุนิลจะลองกินมะเขือเทศนะครับคุณเชื่อไหมครับมีหลายครั้งที่ภรรยาผมพนันกับผมว่าร้านนี้กินมะเขือเทศให้ดู ผมเป็นคนกินถ้ามะเขือเทศลูกใหญ่นะผมปฏิเสธแต่ถ้าลูกเล็กๆนะครับผมจะทาน มันมีรสเปรี้ยวนิดๆนะฮะ แล้วก็ มีความที่มันเป็นความเป็นสาหร่ายของญี่ปุ่นอยู่มีความหวานนิดเดียว ผมว่าความนุ่มนวลเนี่ยไม่มีที่ติครับ ที่ร้านนี้เปิดทุกวันป่ะครับ
อ๋อจะหยุดเฉพาะวันจันทร์นะครับ
ทำไมร้านอาหารญี่ปุ่นนี่ชอบหยุดวันจันทร์กันครับ
เป็นธรรมเนียมของชาวญี่ปุ่นนะครับพอเขาหยุดวันจันทร์เนี่ยเราก็ต้องสั่งเวลาสั่งของหรือสั่งวัตถุดิบจากญี่ปุ่นนะครับก็ได้ของที่ไม่คุณภาพอาจจะไม่ดีหรืออาจจะคุณภาพอาจจะเลยกำหนดหรือโค้ดเดทเลยกำหนด
คือผมมั่นใจได้เลยว่าผมตัวหมอสุนิลเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่าที่โกคานะนะเป็นที่เดียวเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น OMAKASE ที่เดียวในเชียงรายที่เขาการันตี 100% ว่าอาหารเขาสดจริงไม่ใช่มาจากตลาดสดนะครับแต่มาจากญี่ปุ่นจริงๆโอ้โห โอ้โห ว้าวอันนี้ผมเพิ่งเห็นครับ คุณหมอสุนิลเดินทางมารอบโลกแล้วนะครับคุณหมอสุนิลเป็นคนเชยระเบิดเป็นเด็กบ้านนอกนะครับแต่วันนี้ได้เห็นตุ้ม ต่อยขอดูอีกทีหนึ่งขอดูอีกทีดูมันไม่ชัดดูไม่ชัดดูอะไรยิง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 โอ้ สุดยอดของความมันเชฟนะครับคุณต้องไปประกวดเชฟทองคำที่อเมริกาแล้วครับเดี๋ยวผมส่งไปประกวดที่นั่นนะครับเชฟครับ
ครับผม
อันที่ปลาที่อยู่หน้าผมนี่อันนี้ปลาหรือว่าอะไรครับ
ตัวนี้เป็นปลาครับผม
เป็นปลา
ชื่อปลาคุโรมัตสึนะครับ
คิโลมัสึ
คุโร
คุโรมัสึ
ใช่
ทำไมเชฟต้องให้3ชิ้นทำไมเชฟไม่ให้2ชิ้นหรือ4ชิ้น
ผมว่า3 ชิ้นกำลังพอดี
3ชิ้นกำลังพอดีนะครับผมว่าเชฟคนนี้นี่นะผมเอาไปเล่นตลกในวาซาบิเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเราไม่ใส่ซอสมันจะไม่ขึ้น อันนี้จริงหรือเปล่า
อันนี้ไม่จริงครับ
ไม่จริง
ขึ้นเหมือนกันครับผม
ขึ้นเหมือนกันใช่ไหมไอ้ขึ้นของผมนี่หมายความว่าขึ้นอย่างอื่นนะ <laughs> โดนหลอกอีกแล้วโดนหมอสุนิลหลอกอีกแล้วที่ร้านOMAKASEเยี่ยวคุณเห็นนี่ก็ครับ คุณเห็นผมเอาวาซาบิขนาดนี้ก็ครับ เพราะ อะไรอย่าง เพราะคุณหมอสุนิลเป็นคนเจียงไฮ้คนเจียงไฮ้นี่ต้องกินอะไรอย่างเผ็ดเผ็ดแซ่บๆผมสามารถลบสถิติอันนี้ มาจากเพื่อนผมที่อยู่ในกรุงเทพแล้ว มันมีใครกินเผ็ดได้เท่าหมอสุนิลแต่ตั้งแต่ผมผ่าตัดกระเพาะมาไว้เนาะภรรยาผมหูในกระเป๋ามียาเตรียมไว้หมดแต่ผมมากลัวเพราะอย่างผมจะมากินคูรามุสุคูรามุสุคูรามุสุ คูรามุสุบัจใจทีรามิสุนะ มันคุกกิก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  ไม่มีความเหนียวมันลื่นแล้วก็มันลงคอทีเดียวปุ๊บ แล้วมันทำให้เราอยากกินอีกชิ้นหนึ่ง คราวนี้ผมเข้าใจแล้วทำไมเชฟให้กินแค่3ชิ้นเพราะถ้ากินมากกว่านี้จะไปกินคอร์สอื่นไม่ได้นี่แหละครับคือความลับของร้านโกคาน่าอันนี้ขาปูซูไวนะครับผมก็ยังไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ลองมาดูกันนะครับโอ้โหควันระเบิดเลยนะครับอันนี้เหมือนตอนคุณคิมเพื่อนผมที่มาจากเกาหลีเหนือนะครับตอนที่แกจะมาวางระเบิดที่อเมริกาแล้วก็มานั่งร้านผมมานั่งที่บ้านผมแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเราเขาจะ plan มาที่เชียงรายผมบอกห้ามระเบิดเชียงรายมึงระเบิดเถิดเทิงคิมคุณดูนี้แล้วคุณจะรักผม
ตรงนั้นแล้วก็รูดทานได้เลยครับ
อ๋อคราวนี้จิ้มกับอะไรผมจิ้มกับควัน
ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ที่มันนั้นครับ
ต้องชิม
ผมจิ้มกับควันไม่ได้จิ้มกับควันนะผมล้อเล่นนะผมก็ทำไปอย่างนั้นแหละผมไม่ได้จิ้มกับควันหรอก
ต้องครับ
เชฟที่ฝรั่งเศสเคยบอกผมว่า อาหารที่อร่อยเนี่ย ต้องอย่าไปกินกับน้ำจิ้มเพราะแม่งแต่ไฮเป็นคนเจียงไฮ้อ่ะ ไออย่างหน้าหามาได้จิ้มเนี่ยนะฮะจะไปกินได้ยังไงเพราะฉะนั้นผมต้องจิ้ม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 มันก็บอกเอาเหอะหมอสุนิน ยกให้คุณคนเดียวในโลกนี้ที่คุณจะกินอะไรคุณก็ต้องจิ้มกินพิซซ่าคุณก็จิ้มกินอะไรคุณก็ต้องขอน้ำพริกน้ำปลา What are you eating?
I don't know. Let's see what I'm eating.
เรียกว่าอะไรนะคอย
ขาปูสวยครับ
ขาปูสัว
Apple สวย
น้องผมขอเปลี่ยนเมนูนี้นะครับหลังจากนี้ร้านนี้จะลองเรียกเมนูนี้ว่าน้องปูสวย
อ
เพืราะภรรยาผมชื่อปู
ม อื
ก็เปลี่ยนเป็นน้องปูสวยแล้วกันให้คุณหมอสุนินนะครับเมนูนี้อร่อยใช่ไหม
ม อร่อยมาก
สุดตีนไหม
Very good.
อันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นกุ้งหวานโบตันนะครับผมท็อปปิ้งด้วยคาราซูมิหรือว่าไข่ของปลากระบอก
ครับ
นะครับผม
FC ครับ FC หมอสุนินรู้หรือเปล่าว่า ซูชิเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าความรู้ที่ผมได้มาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าไม่ได้มาจากร้านนี้นะฮะอันนี้เป็นความรู้ที่ผมได้มาจากเพื่อนเชฟที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่า ซูชิเนี่ยเริ่มมาจากประเทศไทยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองคราวนี้ทหารญี่ปุ่นเนี่ยต้องการกินปลาคราวนี้เขาไม่มีเวลาในการเอาไปทำให้มันสุกเนื่องจากระเบิดก็ลงอะไรก็ลงเครื่องบินก็มาเสร็จปุ๊บเขาก็เลยเอาข้าวเหนียวเนี่ยแล้วก็กินกับปลาดิบปลาร้า แล้วก็ชุบก็กลายเป็นซูชิหมอสุนินขอกินซูชินะครับ กุ้งไม่มีความแข็งกระด้าง ไม่มีความเหนียว ซึ่งบ่งบอกว่าของเขาอะ มาแบบสด พูดชัดๆพูดน้อยๆพูดอย่างนี้ อันนี้อะไรครับ
ตัวนี้เป็นโฮตาเตะนะครับโฮตาเตะสเตกินะครับ
โฮตาเตะสเตจิเป็นผมผมเตะเลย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  อ่ะนั่น มาโซโล่นั่น มาดูคิงกินโฮตาเตะสเตติหน่อยเหรอเขาอู้เป็นภาษากำเมืองเนาะคือเขาอู้เป็นภาษากำเมืองก็คือโฮตาเตะสเตติเอาล่านเขาอยู่เจียงไฮ้เขาก็ต้องเอาสำเนียงเจียงไฮ้กะถ้าไปญี่ปุ่นก็โฮตาเตะสเตติโฮตาเตะสเตติโฮตาเตะสเตติโย ไอ้เจ้าไทย รู้สึกเป็นไง
อืมอร่อย
อร่อย นุ่ม นิ่มอ่ะนิ่มอ่ะ
นิ่มมาก
หอยเชลล์นี่นั้นเขาไปซื้อมาที่ปั๊มน้ำมันก่อนปั๊มน้ำมันเชลอ่ะอย่างเงี้ย คิงเจื้อคิงลองขับรถไปพิสูจน์มาแล้วว่าเขามาจากตรงหันก่อนแล้วเขาจะมาฮู้เลยว่าโฮตาเตสเตตินี่นะเป็นหอยเชลล์ที่บัจเจ้ได้มาจากปั๊มน้ำมันเชลล์มาดามบอกว่าไงหอยเชลล์เป็นไงอร่อยไหม
นี่อร่อยนะคะ แล้วก็มีทองด้วยนะ เห็นสิ มีทองด้วย
ปูย่าทำไมคุณกินได้เยอะกว่าผมแล้วทำไมคุณผอมอ่ะ
ใช่ I can exercise ตลอด
แต่ผมหมดโต๊ะแล้วนะครับวันนี้พวกเรามากันทั้งหมดเกือบ40กว่าคนนะครับเข้าคิวข้างนอกรออยู่กันอยู่นะครับแต่ผมก็บอกว่ายังเข้าไม่ได้ยังเข้าไม่ได้ให้หมอสุนิลกินก่อน เชฟสั่งอย่างนั้น อันนี้โฮตาเตะสเตติชิ้นมันใหญ่กูโคตรกลัวเลยผมเป็นคนกลัวอาหารชิ้นใหญ่ คือทำไมอาหารที่นี่มันนุ่มมากเลยอ่ะมาอีกหนึ่งรายการแล้วครับเชฟครับอันนี้อะไรครับ
ตัวนี้เป็นปลาชิมะอาจิครับผม
ชิมาจิชิมาจิ
ครับของทางยุโรปหรือฝรั่งนะครับจะเรียกว่า skipjack mackerel ครับ
Stripjack Mackerel
อยู่ในวงของปลาทูแมคเคอเรล
อยู่ในวงของปลาทู
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลากระมงญี่ปุ่น
ไม่ ปลาอะไรนะ
ปลากระมงครับ
ปลากระมง
ใช่ครับ
แล้วปลากระมงกับปลากระพงมันต่างกันยังไง
คนละสายพันธุ์ครับ
คนละสายพันธุ์กันไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่เกี่ยว
ก็เป็นความรู้นะครับที่พวกเรามีนะครับวันนี้กินไปด้วยรับความรู้ไปด้วยนะครับ ใครสอบได้วิชาอะไรก็ค่อยว่ากันไปนะครับโย่ตบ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  เช็ดมึงทะเลาะกับเมียมาเหรอ
อันนี้เป็นตกเพื่อให้หอยมันหดตัวเพื่อให้เขาเก่งกล้ามเนื้อ เพราะหอยเขากินไงที่ตัวเมื่อกี้ที่ถ่ายไปตอนต้นคอร์ส
ครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะหอยยังเป็น
คือตบเพื่ออะไรนะให้อะไรหดตัวนะ
เพื่อให้ตัวเนื้อเขาหดตัวให้กระชับขึ้น
อ๋อคือตบเพื่อไอ้นั่นมันหดตัว
เนื้อครับเนื้อ
เอาเนื้อมันหดตัวโอเค คือเชฟเขาพิถีพิถันมากเลยนะครับในการปั้นนะครับ ผมว่านี่ถ้าไปอยู่กับถวัลย์ดัชนีหรืออาจารย์เฉลิมชัยนี่คงปั้นวัดได้อีก 3-4 วัด 5 วัดนะฮะแทนที่จะมาปั้นซูชินะฮะอาจารย์เฉลิมชัย นี่หมอสุนิลนะถ้าคุณมาเห็นนะ ว่าเขาปั้นกันอย่างนี้นะ คุณจะเอาเชฟจากที่นี่ไปปั้นปูนปั้นอะไรทั้งหมดแน่นอนคุณดูความพิถีพิถันของเขานะครับ You are the fan of Japanese food.
I love it. I can see it.
ตัวนี้ราคา
อื ม
ในคอร์สเนี้ยเป็น
อร่อยมาก เป็นนุ่มแล้วก็ it has a salty taste.
แล้วก็ standard ก็จะเป็นของ
It's amazing.
นันว่า18คอร์สนี่พวกเราจะไปรอดป่ะ
ครับ อิ่มแล้วนะแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะ
แล้วถ้าเป็น B คอร์สนี่มึงจะไปรอดป่ะ
โอ้โหสบายสบายสบาย
อันนั้นสบาย อันนั้นบางคนกินน้อยดื่มหนักต่อยหนักนะฮะแล้วก็เป็นไง
ลื่น
ลื่นเนาะ
ลื่นนุ่มนิ่ม
ลื่นนะ สุดยอดเหรอ
ยอด
สุดยอดนะอันนี้อะไรนะครับเชฟ
เอ็นซุยอูนิครับผม
เอลซุยอูนินะฮะ
What is it?
แล้วมันต่างกันจากอูนิธรรมดายังไงครับ
ตัวนี้ก็เขาจะแช่ในน้ำทะเลมาให้เราเลยนะครับ
เขาแช่ในน้ำทะเลมาให้เลย
ใช่ครับ
แล้วทำไมเขาไม่แช่ในแม่น้ำอ่ะแช่ในแม่น้ำอ่ะแช่ในแม่น้ำอ่ะ
ในแม่น้ำเกรงว่ามันจะไม่สะอาดพอนะ
ไม่สะอาดพอ
ใช่ครับ
อูนินี่ต้องมาจากน้ำทะเล
ใช่ครับ
และนี่อันนี้กินสดๆเลย
เนี่ยครับ ใช่ครับ
สิ
นี่ครับ
ว้าวผมว่าเป็นหมื่นนะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะครับ
ใกล้ๆ
ใกล้ๆเฉียดๆใกล้ๆนะครับอูนินี่เป็นอาหารที่แพงมากนะครับ นี่นะครับเป็นอูนินะครับต้องกินสดๆนะครับถ้าไม่สดกินไม่ได้คุณหมอสุนิลเป็นคนเจียงไฮ้อ่ะคราวนี้ที่เจียงไฮ้มีร้านอาหารญี่ปุ่นมาเปิดและเป็นร้านที่ดังระเบิดเถิดเทิงและทำไมคุณหมอสุนิลจะกิน2กรัมมาได้ ผมไม่เคยกินอูนิที่สดอย่างนี้มามันสู้ซ่าสู้ซ่าสู้ซ่า พูดได้คำเดียวกินแล้วมันสู้ซ่าเพราะหลายคนไม่รู้ว่ากินอูนิเพื่ออะไรไม่บอก คือเชฟเขาเติมควันนะครับเหมือนเติมน้ำมันเข้าไปนะครับ คราวนี้ ผมก็บอกมาดามไปแล้วว่าผมต้องการเครื่องเนี้ยเครื่องฟืนเนี่ยตอนเช้า อย่างน้อยเวลาไข่ต้มที่คุณให้ผมกินตอนเช้าวันละ2 ฟองเนี่ยคุณต้องลมควันมาให้ผมกินอย่างเงี้ยผมจะดูแบบโอ้โหเหมือนผมอยู่ฝรั่งเศสเดี๋ยวนี้นะครับใครๆจะกินข้าวก็ต้องถ่ายรูปก่อนนะครับถ้าเขาไม่ถ่ายรูปก่อนก็
โอเค
ถือว่าเขาเชยระเบิด
one two three อร่อยสิ
อร่อยฮะ
โออิชิ
โออิชิ
ปาส
นามา คาซิโอ นามาคาซิโอนามาคาซิโอเชฟอันนี้เราเรียกว่าปลาอะไรครับ
ตัวนี้เป็นโอโทโร่ครับผม
โอโทโร่เป็นส่วนท้องของปลาทูน่าและเดี๋ยวเราจะมา burn มันนะครับด้วยวิธีแบบโบราณสมัยเราก็คือเราจะไม่ torch นะฮะที่นี่จะ torch แค่บางสิ่งบางอย่างเขาจะ charcoal แล้วก็จะมา grill บนมือคุณหมอสุนิล grill บนมือคุณหมอสุนิลที่มีมูลค่ามากกว่าพันพันล้านเป็นหมื่นหมื่นล้าน เรามาดูกันนะครับว่าคุณหมอที่เป็นหมอหมื่นล้านที่ให้สร้างความ cosmetic ให้คนทั่วโลกเนี่ยนะครับจะเอามือตัวเองมาแลกกับการทำซูชิหนึ่งคำหรือเปล่า โอ้ เขาเรียกอาหารที่มันจะอร่อยได้มันต้องมากับความเจ็บปวด ถามหมอนะเท่าที่กินมานะ ผมยกให้คำนี้ เป็น the best อร่อยที่สุดเพราะอะไรป่ะผมมีส่วนร่วมในการทำแล้วก็ส่วนร่วมในการกิน อร่อยครับอร่อยมากๆหมอไม่กล้าพูดอะไรมากกว่านี้นะครับเชฟครับ
ครับผม
สิ่งที่ผมทานวันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อเมนูเป็นโซเมนผัดซอสเมนไตโกะนะครับ
ซอสเบนโกะ
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่ด้วยทรัฟเฟิล
ใช่ครับท็อปปิ้งมีอิบุระแล้วก็ทัฟเฟิลเป็น black truffle นะครับ
เชฟเขาบอก black truffle เสร็จปุ๊บเชฟเขาบอกว่าคุณหมอสุนิลคุณหมอสุนิลชอบกินอาหารอิตาลีต้องแบบระเบิดเถิดเทิงเรื่องทรัฟเฟิลแน่นอนเชฟเขาบอกคุณหมอสุนิลให้2อย่างรูดไปเลย ก้อนทรัฟเฟิลก้อนนี้เนี่ย20,000 บาท แต่เขาเห็นผมปุ๊บเขารู้สายตาผมปุ๊บเขาบอกว่าคนคนนี้คือคนคนนี้ แล้วเจ้าคนคนนี้จะเป็นคนคนไหน เสร็จแล้วเขาบอกผมเอาทรัฟเฟิลไปเลย จะกินเท่าไหร่ จะเอาเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็เอามารูดสักปื๊ดสองปื๊ดผมก็พอแล้ว เชฟครับ ขออนุญาตคืนทองคำของคุณ คุณถืออะไรในมือคุณ
ไม่รู้ไอชอบ
อันนี้เป็นไข่หวานเดี๋ยวผมให้เชฟพูดดีกว่า
นี่เป็นทามาโงะยากิครับผมเป็นไข่หวานย่างนะครับผมไข่หวานที่ยังไม่ถือว่าเป็นของหวานนะครับเพราะเรามีเนื้อปลาเป็นส่วนผสม
ไม่ ผมไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้ คุณทำแบบนี้เนี่ย คุณคิดว่าคุณทำถูกต้องหรือเปล่า
ทำถูกครับทำถูกครับ
ทำถูกใช่ไหมครับคุณเด้อคุณรู้สึกยังไงกับของหวานแบบนี้
อื ม ไอคิดว่าเป็นอร่อย
เอาชิมดูดิ
โอเคชิมโอเคพร้อมกัน Oh my god, this is Japanese cream brulee. Amazing อร่อยมาก
ครีมโมเล่อันนี้เป็นวุ้นที่มาจากสาหร่ายทะเลที่มาจากฮอกไกโดนะครับ มันเป็นยังไง
ปกติตั้งแต่สัมผัสกันใช่ไหมครับ
Different.
ซอสเย็นกับ green tea นะ
อร่อยมากเลยครับ ผมพูดได้คำเดียว มันมีของความเป็นกาแฟ
อืม
เยลลี่
ผสม
แต่ไม่ได้เยลลี่แบบเหนียวหนึบ
ซอยเย็นกับ
ไม่มี
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
เจอเป็นแบบ perfect match แล้วก็เป็นของหวานที่ผมไม่เคยทานมาในโลกนี้ คือหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่ร้านโกกาน่านะฮะ ผมกล้าพูดได้เลยว่า
อร่อย
เป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งของคุณหมอสุนิลกับมาดามแล้วก็น้องชายอานันต์นะฮะ เราสามคนมานะครับ แล้วผมอร่อยที่สุดแล้วผมจะไม่มีวันไหนที่ผมจะเปลี่ยนใจ ผมจะไปกินที่อื่น เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวให้กูรับไหมผมนะหมอสุนิลผมต้องมาอยู่ที่นี่ชื่อร้านว่าโกกานาวะร้านมันเด็ดเด็ดอาหารมันอร่อยสุดสุดกินจะอะไรก็กินอร่อยปลาแม่งก็สดสุดสุดมาจากฮอกไกโดทุกวันมึงไม่รู้มึงต้องมาทานมึงไม่รู้มึงต้องมาทานมึงไม่รู้มึงต้องมาทานพวกมึงอยู่ไหนพวกมึงไปตายที่ไหนแม่งกูบอกมึงแล้ว บอกอะไร กูบอกมึงแล้วออกอะไร กูบอกมึงแล้วกูบอกอะไรว่าร้านโกกาน่าอร่อยที่สุดในจังหวัดเชียงรายโยโยโย